โอ้ เรียบร้อย อยู่ไม่อยู่วะนะ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ ไอ้โดยักษ์อุ้ยอุ้ย อุ้ย โดยักษ์ไปบนมาตามเลย มาตามมาหน่อยมาตามมาหน่อย ไอ้โดใหญ่อุ้ย บนสั่นสั่นสั่น สั่น ไปตามไปตามไปตาม โอ้5 โลแล้ว เดี๋ยวเขา อยู่ไหม อยู่ อยู่ล่างเหรอพี่บอลเอาอย่างนี้อยู่ล่าง โอ้ไปที่ลอยแล้ว สลับขึ้นมาให้แล้ว5 โลแล้วพี่บอล หาถูกให้ได้เด้อได้เด้อ ได้ได้ได้ กระบาลเลยฮะอะไรเงี้ย ขึ้นมาจิ๊บอะ พี่เป็นเดินสายมากนะแล้วคอมันจะบาดคอ ยังอยู่ยังอยู่ผมว่ายังอยู่ มันวิ่งออกไปนอกอะ ยังอยู่ เฮ้ยบอลเอาปืนไปตั้งบอลเอาปืนไปตั้ง
อยู่นอกเลย
ฮะ อยู่มั้ย เอาปืนไปตั้งไหมบอล ต่อยิงเลย ฮะ
ว้าว
เรียบร้อยครับ ขาด
บอกไปด้วย
เรียบร้อยเลยจบเกมเลย
เนี่ย คนที่บ้านนี้
เรียบร้อยเลย4-5 โล ใหญ่ชิบหาย ตายทั้งคู่เลยเอาไม่อยู่ ตายไปแล้ว ใส่เอาไม่ไหว มอง จบเลย
อืม
4-5 โลเลยพี่หมุน แต่เอาไม่อยู่ ตายเป็นคู่ขึ้นมานี่ เพิงขึ้นมาเลย เล็งกระบาลเลยฮะ ขาดเลยอะ
โอ้โหสายค่อยๆเยอะขึ้นมาเลยมันยุบ
สายไม่ไหวเนี่ย สายไม่ไหว เห็นตัวมั้ย
เห็นตัวเขียวมันวิ่งอยู่ริมเนี่ย
นั่นแหละตัวเดียวกัน เรียบร้อยจบเกมเลย เสร็จแล้วลูกดอกมดโถ่เอ้ย อะไรกับชีวิตไอ้เหี้ย โอ้ ใจจะต่อย
ขาหัว ถ้านั่นก็ขาหัวอยู่เลยหรือเปล่า
ครับเข้าบานเลยยิงไว้
เดี๋ยวเข้ามา
พี่คน น้องเรียบร้อยจบเกม80 ปอนด์เอาไม่อยู่ เรียบร้อยครับไม่ทันได้ทำอะไรเลย ขาดไปแล้ว หน้ามี5ครับชะโด ถ้าได้ น่าจะไซส์5ครับ ใหญ่มากๆสายเอาไม่อยู่ครับ ชะโดแม่น้ำ อดครับ เรียบร้อยเลยจบเกมเลย